คำเตือนคลิปนี้ คลิปอาจจะกระตุกนะครับผมไม่กระตุกที่คอมผมนะครับกระตุกที่คลิปนะครับโอเค ก็โอเคผมตอนนี้เอ้ย <laughs> เปิดมาก็ติดบั๊กเลยโอเคมา โอเคแล้วตอนนี้เราเกมโซเนาะเอ้ยเสียงเกมอาจจะดังนิดนึง เสียงเทพเฮ้ยปิดเสียงยังไงทุกคน ไอ้หนุ่มอัปปะไอ้หนุ่มเองนั่นแหละ เอ้ยใช่ เออไม่พลาดก็ได้ครับ มาดิเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาแรงไอ้หนุ่มมาแรง มาดิไอ้หนุ่มมาดิ มาดิไอ้หนูดำไอ้หนูดำโอ้ยคนเลยผมโดนเอ้ยผมโดน เด ไม่เด็ดแดกผมหรอกครับโอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้ไอ้หนุ่มเอ้ยตายเออเป็นไงล่ะเดี๋ยวเราจะสู้กับพี่หนูขอหายไปดิ เฮ้ยเดี๋ยวท่าเต้นกันไหนวะ เอ้ย เนี่ย มาดิ เอาอีกก็ได้ โอ้ย เขียนว่าอะไรทุกคน แน่ มาดิเอ้ยระวังหลังไอ้หนุ่มระวังหลัง มาเดี๋ยวข้าเจ้ามาดิก็เข้ามาดิครับผม มาดิไม่เข้าเปิดเลยครับผมเปิดเลยครับกดเปิดแตกหนึ่งใจโอ้โหตาย ไอ้หนูก็มาแรงเว้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง เสียงเพลงอ่ะทุกคนเสียงเพลงมันมีเสียงเพลงอ่ะจะปิดยังไงดี หนึ่งนะปิดเสียงเพลง อืมมาดิ มาดิเอ้ยโดน กดล็อกล็อกเออแตกหนึ่งสวย แตกหนึ่งละอืมแตกหนึ่งไหม แตกอีกตัวไหมเอ้ยผมแตกคน <laughs> ไอ้ยะ ไอ้หนุ่มมาดิหนุ่ม ถ้าอาจจะภาพถ้าภาพกระตุกก็บอกผมได้นะคนเนาะ ภาพอาจจะกระตุกนะคนเนาะภาพอาจจะกระตุกแต่คอมผมไม่กระตุกนะครับผม อาจจะไปที่ ภาพนะ อาจจะไปที่คลิปไอ้ไอ้หนุ่มไอ้ไอ้หนุ่มอะไรก็ไอ้ไอ้หนุ่มอะไรนะ ไอ้บล็อกเฮียบล็อกบล็อกได้กันทุกคนบล็อกบล็อกอันมาก่อนดีดี ดีมาดี มาดี แตกสวย ทำเสียงฟ้าเสียงฟ้าระทึกครับเสียงฟ้าระทึก ตึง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 นี่ไงคอขาดได้ดิ ไม่มีเสียงเพลงนะทุกคน มาดิ อ้าวเขาไม่กล้ากับผมเลยทุกคน มาดิก็จะเอาบลาจะเอาบลาดิ มาดิไอ้หนุ่มมาล่าหนุ่มมาดิหนุ่มหนุ่มไอ้หนุ่มไอ้ก็ขาดหนึ่งสวย โอเคเขาไม่กล้ากับผมนะครับผม โอเคอะไรต่อไป ชอบอ๋อเขาเรียนคือดาบทุกคน ของที่หนึ่งดิของที่หนึ่งให้ดูครับทุกคน โอเคไปดิ ของที่หนึ่งให้ดูคนเนาะ ไอ้ ไอ้พอขาดหนึ่ง แตกสวยที่หนึ่งครับทุกคนโอ้โหที่หนึ่งครับผม โอ้โหที่หนึ่งครับเต้น ไหนวะนี่ไอ้ไอ้อันนี้ อืมมาดิ เออโอ้โหไม่ได้ตั้งตัว เมื่อกี้ห่วงแต่แอคคนสักทีเนาะ ไอ้เชี่ย สีเขียว ชอบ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 แสงเท้ารู้สึกแสงเท้ารู้สึก เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยกล้วย เขียวไอ้เขียวกล้วยไอ้กล้วยแตกคนเขียวแตกโอ้โหจุดสองคน เก่งอยู่แล้วคนเนาะ โอเคเราจะทำทางลัดคนไม่ใช่ทางลัดนะกระโดดยากจังอะ ไอ้จอ จังใจ เป็นซามูไรในชาติทุกคนเนาะ เอ้ยอะไรนะไม่รู้เดี๋ยวไม่ไปต่อไอ้กล้วยเอาเปล่ากล้วย กล้วยเอาเปล่ากล้วย มาดิดิ ดิ เอ็งอีกคิดจะเท่เหรอนี่ไงแตกหนึ่งเลยไอ้คิดจะเท่เหรอ โอ้โหเกมเหมือนทุกคนดวงมันมาเว้ยไอ้ดวงมันมาน่ะ เรื่องอยู่นะ ไอ้ทุกคนสภาพอาจจะกระตุกก็ถือว่าไม่ได้เป็นกับคอมผมหรืออะไรนะคนเกี่ยวกับคลิปเนาะ ไอ้ไอ้ขอขาดไวเตอร์มันมาว่ะทุกคนเก่งโคตรเอ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาปลาร้าหนุ่ม หนุ่มมาดิไอ้หนุ่มมาดิไอ้ไอ้หนุ่มมาดิ ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ฆ่ายากอย่างทุกคนเออขอขาดตั้งโคโอเคผม เสมอทุกคนเนาะผมจะนับคิวทุกคนเนาะว่าผมจะได้กี่คิวครับ จะนับไปเลยมา หนึ่งคิวนะครับผมหนึ่งคิวไปแล้วหนึ่งคิวไปแล้วทุกคนหนึ่งคิวครับผม แบบผมผมยังไม่ตายนะครับผมว่าจะได้กี่คิวเนาะ ถ้าผมไม่ตายดู เป็นหนึ่งคิวมาแล้ว เดี๋ยวจะได้จะคิวทุกคน เติมแต่งทุกคนเนาะ เฮ้ยตอนนั้นเขามีกันเยอะทุกคนเดี๋ยวไปดีกว่า เฮ้ยอะเฮ้ยอะ มาดิ เปิดฉากอัน ควักควักควัก ควักเออ ผมได้หนึ่งคิวทุกคน โอ้โหตายเลยนี่ ผมอยากรู้ว่าทุกคนทำไมคลิปมันกระตุกถ้าผมอัดคลิป จะเอาปลาร้าไอ้หนุ่มจะเอาปลาร้าจะเอาปลาร้าไอ้หนุ่ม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 คอแตกหนึ่งครับส่วนหนึ่งคิวแล้วคนเออหนึ่งคิวละ มา ข้อสองเอ้ยเอ้ยมาดิ หนุ่มเอาล่าหนุ่มเอ้ยหนุ่มน้อยหนุ่มนี้อ๋อหนุ่มนี้อ๋อ บอก ถ้าเราคือนินจาเราไม่ใช้กระบองไม่ใช่นักเลง อ้าวไอ้นักเลงไอ้นักเลงลอยหลังไอ้นักเลงลอยหลังไอ้นักเลงลอยหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมกับตายทุกคนผมตายแน่เลยทุกคนต้องผมโดนยิงทีหนึ่ง นี่ อันอันแน่นี่ อันแน่อุ้ยมาตาย นี่นี่นี่ตอนนี้กันไม่ทันไม่ทันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ดาบมันคันดักตัด ชอบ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  ชอบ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  ชอบชอบเอ้ยไม่ตายเฮ้ยไอ้หนุ่มนี้มาแรงคนไอ้หนุ่มนี้หัวปลามาแรงเอ้ยแตกหนึ่งทุกคนเอ้ยได้กี่คิวแล้วทุกคนเดี๋ยว กี่คิวเออสามคิวสี่สามคิวสี่สามคิวแล้วทุกคน ไอ้ไอ้ไอ้หนุ่ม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 ห้าคิว หกคิวเจ็ดคิว เจ็ดคิวแล้วทุกคนเออได้เจ็ดคิวทุกคนเออถือว่าเยอะนะเนี่ยเรา เยอะเกิน เป็นหนึ่งแล้วคนเนาะเดี๋ยวตี เอ้ยแตกหนึ่ง เอ้ย เอ้ยมาดิ เอ้ยแตกสอง สวย ถือว่าตึงถือว่าตึงแล้วกัน เนาะ ทำไม สภาพผมกระตุกก็นะครับผมดูที่คลิปมาทุกคนเนาะไม่เกี่ยวกับคอมผมฮะ ไอ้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 หนุ่มมาดิไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มสามคิวครับทุกคน สามคิวแล้วเฮ้ยเฮ้ยจะแตกก่อนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสี่คิว ไอ้กล้วยไอ้กล้วยห้าคิว เออ ตายเฉย ถือว่าตึงอยู่นะ ผมไม่รู้ว่ามันมันกระตุกเพราะอะไรทุกคนเนาะผมหา ผมไม่รู้วิธีแก้ทุกคนเนาะ ใครรู้ก็ช่วยบอกกันได้ทุกคนเนาะ เฮ้ยไอ้หนุ่มมันจะเข้ามาเรื่อยๆมาเลย ไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่มไอ้ จะอะไรก๊อตเหรอเดี๋ยวจะก๊อตตามชื่อไหมตีไงก๊อตตามชื่อไหม เอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้โหแตกสอง ถือว่าเก็บเบิดทุกคน ถือว่าเก็บเบิดแล้วกัน เฮ้ย โอเคไปทางไหนดีนะ เฮ้ย เดี๋ยวตรงพีพีกันอยู่เว้ย เอาเรื่องแล้วกันนะเนี่ย โอเคก่อนนะผมเจอทางนี้แล้วกันเนาะผมเจอทางนี้แล้วกันโอเค เฮ้ยมันเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเลยมาได้แตกหนึ่ง โอเคแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกแตกแตก นี่ไงไอ้กล้วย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 ดูดิ เฮ้ย โดนกล้วยฆ่าตายทุกคน ผมโดนกล้วยฆ่าตายแล้วเฮ้ย โอเคมันจะทำผู้หญิงแล้วกันไม่ทำผู้หญิงนะทุกคนเนาะ เราจะไปทำผู้หญิงครับ แต่ในคลิปมันฆ่าผู้หญิงตั้งหลายคนนะ แต่ว่า โอเคผมจะไม่ฆ่าผู้หญิงแล้วกันทุกคนเนาะ เอ้ยจ้ามาได้มาได้ย่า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  ย่าย่าย่าเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ย นี่โชว์หนึ่งทีครับโชว์หนึ่งทีเอ้ยเออ ผมโดนแฮกอะไรนะแฮกยี่แฮกสองแฮกยี่สิบใช่ไหมหรือแฮกสองร้อย อ่านไม่ทัน เอ้ย เอ้ยโอ้ เอ็งเอ็งเอ็งคือจะเก่ามาจากไหนวะ ไอ้แตก ไป เฮ้ยไอ้นักเลงไอ้นักเลงไอ้นักเลงอีกแล้วทุกคนโอเคนักเลงแตก โอเคนักเลงแตกแล้วก็ทุกคน โอเคผมจะไม่ฆ่าผู้หญิงทุกคนเนาะ ไอ้กล้วยมาเราจะเป็นบัญชีเจ้าในตอนเดียว ไอ้แล้วมาไอ้ขาดเท่านี้อ่ะโอ้โหช่วยกล้วยไม่ได้ทุกคน กล้วยเก่งเกิน โอเคกับตัวนี้กล้วยโดนผมแน่ไอ้กล้วยเออ โอ้กล้วยเก็บผมสามคิวแล้วอะ กล้วยมันจะเก่งเกินไปไหนวะเนี่ย อันนี้ใครนี่ผู้หญิงผู้ชายนี่ โอเคผู้หญิงก็ไม่ฆ่าทุกคนเนาะโอเคผู้ชาย ไอ้ไอ้ อย่าโชว์อย่าโชว์สเต็ปครับอย่าโชว์สเต็ปอย่าโชว์สเต็ปนี่ไงอย่าโชว์สเต็ป เอ้ยนูบบักนูบไอ้บักนูบ บักนูบแต่นี่บักนูบไอ้บักนูบเป็นนักเลง ไอ้บักนูบเป็นนักเลงแล้วนี่ โอ้ยบักนูบเป็นนักเลงเอ้ยเอ๊ะเออเจอนักเจอคู่ปรับตลอดกาล มาดีเออ เอ้ย เอ้ยนี่ไงคู่ปรับตลอดกาลก็ผมแพ้ผมไปแล้ว นี่ไงไอ้หนูเป็นนักเลงแล้ว ไอ้หนูเป็นนักเลงโอ้ยไอ้หนูเป็นนักเลงเหรอ นี่เออ เจอเขาฆ่าตาย เออไอ้หนูเป็นนักเลงแล้วเออเอ้ยอย่าฆ่าผู้หญิงอ้าวฆ่าผู้หญิงแล้วโดนฆ่าแน่ เจ้าชื่ออะไร เจ้าอยู่ที่ไหนไม่ได้ เอ้ย ทำแรทำ รังแกผู้หญิงได้ยังไง ไม่ใช่ลูกผู้ชายนี่หว่า เจ้ารังแกผู้หญิง นะ ดูดิ กดนั่นน่ะหัวกระป๋องแล้วทุกคนมันเต้นอะไรยิบยิบตรงนั้นน่ะ โอเคจะไปกันทุกคน เราจะเปิดไอ้กล้วยนะครับทุกคนเนาะ โอเคเอ้ยอ่ามันเปิดเรา มันเปิดเราเราเปิดกลับทุกคนเนาะไอ้กล้วยตายคู่ปรับผมโอเคตายหาเปิดผมก่อนเอ้ยเดี๋ยวผมเจอแล้วไอ้ตัวฆ่าผู้หญิง นี่ไงมันฆ่าผู้หญิงอ่ะเอ้ย เฮ้ยฆ่าผู้หญิงได้ไงอ่ะ ใครฆ่าผู้หญิงเอาดิผมฆ่าได้อ่ะอย่าฆ่าผู้หญิงนะมึงนะ นี่ไอ้กล้วย กล้วยไอ้กล้วย เออเจอสเต็ปเว้ย โอเค อันนี้ใครนี่ อยากตายไหมล่ะเอามาดิ เฮ้ยเจอนักเลงครับคน เฮ้ยนั่นในคู่ปรับผมมาดิ คู่ปรับมาดิ นี่ เอ้ย เอ้ยเฮ้ยจะตาย เอ้ยเฮ้ยผมโดนผมโดน เฮ้ยถ้าไม่โดนปัญญาจริงๆก็ทุกคนเอ้ยเฮ้ยผมโดนผมตาย ผมตายได้ยังไง มาทุกคน โอเค นี่ไงแฮก หนึ่งสองสาม A Z สิบ หนึ่งศูนย์ โอเคโดนผมแน่ แฮกก่อแฮกก่อแฮกก่อมาดิ เอ้ยนี่นักเลงนักเลงครับผมนักเลงผมมือนักเลง ตายครับผม เอ้ย ไปข้างหน้าเขาก็โดดไปเจ้าโอเค โอเคป่ะนักผมนักเลงครับผมก็เจอกับผมเอ้ยนักเลงนี่ไงนักเลงขั้นหนึ่งตัว เอ้ยนี่ไงมาได้ไอ้กล้วยไอ้กล้วย ไอ้กล้วยแตกก่อนเออโอเคผมไม่ฆ่าผู้หญิงแล้วกันนะ มาเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ผมไม่ฆ่าผู้หญิงนะโอเคหนึ่ง โอเคเอาเลย เปิดเลยละกันเอ้ยก็ โอเคผมก็ จบ โอเคผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคนน้อยไว้เจอกันใหม่เนาะผมจะมาทำคลิปแบบนี้ต่อมันตีทุกคนเนาะโอเคไปละ